เคยเลี้ยงแต่เล็กก็กลับมา อ้วนเลยกินไป สองสามคำ เฮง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 รวยรวย ไข่เจียวโอ้โหใหม่แล้ว ถ่ายแล้ว โอ้ แซ่บค่ะแซ่บเป็น ตะวัน ผัดตะวัน ตะวันจ้าจ้า จะไปบิ๊กซีมา พอละ ใส่ไป เฮียก็เก็บตัวได้ โอเค ผัดตะวัน ผัดถั่ว วนเวียนนี่แหละบ่ฮู้สิทำอะไรเด้อ กินข้าวไหมวันนี้ ไม่กินเหรอ พะโล้ยังไม่เปื่อย พอละมันฝรั่งแตกกระจายละ น่าจะพอ โอเค วันนี้ทำขาหมู ขาหมูขาหมูต้มพะโล้ แกงเขียวหวาน เดี๋ยวตักออกก่อน ตักไว้กินก่อน เติมน้ำอีกเดี๋ยวหาว่าข้นอีก โอเค ว่า